สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้รถ Toyota Corolla Cross ของผมเสียแล้วครับ ใช้มา ประมาณ10 เดือน9 เดือน 10 เดือนแล้วนะครับเสียแต่ว่ามันไม่ได้เสียปัญหาใหญ่ครับมาดูกันว่าอาการเสียของผมเนี่ยมีแนวทางในการแก้ไขยังไงครับ
สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมใช้รถมา10 กว่าเดือนพฤศจิกาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเดือน11 11ตอนนี้เดือน8 8 เดือน9 เดือนประมาณ9 เดือน รถเสีย <laughs> 9 เดือน จากป้ายแดง Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ 1.8 Sport นะครับเสียนี่ไม่ใช่เสียที่เครื่องยนต์นะครับเสียที่ กระจกเสียที่กระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงฝั่งทางหน้าคนขับนะครับมันใช้งานไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการเสียเป็นยังไงแล้ววิธีการแก้ไขเป็นยังไงผมจะเข้าศูนย์บริการนัดหมายกับศูนย์บริการที่ผมไปซื้อรถมาแล้วว่าเดี๋ยวผมจะเอารถเข้าไป ตรวจสอบว่ารถเนี่ยเสียอาการแบบนี้เป็นยังไงแต่คาดว่าคงจะขออนุญาตถ่ายในพื้นที่ของศูนย์บริการไม่ได้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอของผมในโซนนอกพื้นที่แล้วเดี๋ยวผมจะ เข้าไปรับบริการหลังจากนั้นเสร็จได้ข้อมูลอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายวิดีโอวิธีการแก้ไขปัญหาของเขาแล้วก็ เปลี่ยนอะไรตัวไหนบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวมาดูกันว่าสวิตช์กระจกครับสวิตช์กระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันเสียเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอาการเสียเป็นยังไงนะครับเสียเป็นยังไงมาดูกัน ติดเครื่องแล้วครับเดี๋ยวมาดู อันนี้กระจกตอนนี้กระจกปิดอยู่ กระจกปิดอยู่นะ มาดูสวิตช์ปิด สวิตช์ปิดเปิดเดี๋ยวปิดวิดีโอ แสงไม่มีเลยอ้าวมีละ นี่ครับ จะให้เห็นกระจกด้วยได้ไหม อันนี้ครับสวิตช์ อ้าวเลื่อนได้แล้ว อันนี้เลื่อนไม่ได้แล้วครับ เลื่อนไม่ได้ละ เลื่อนได้บ้างเลื่อนไม่ได้บ้างเนี่ยครับสวิตช์ที่ผมกด นะครับไม่ทำงาน ถ้ากดอันนี้กดถ้าอย่างกระจกอื่นเนี้ยกดหน่อยเดียวมันจะเลื่อนได้ยินเสียงไหม อันเนี้ยด้านขวาใช้ได้ ด้านหลังใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้ หลังซ้ายหลังขวาหน้ากดไม่ได้ดึงขึ้นก็ไม่ได้ดึงลงก็ไม่ได้พูดง่ายๆคือ มันใช้งานได้แต่ออโต้ มันใช้งานได้แต่ออโต้อันนี้ออโต้ก็บางครั้งก็ขึ้นบางครั้งก็ไม่ขึ้น ไม่ทำงาน นี่กดสุด กดสุดก็ไม่ทำแล้ว ทำบ้างไม่ทำบ้าง ยกขึ้นไม่ขึ้น แต่ถ้ายกขึ้นสุดอะขึ้นเอาไม่ขึ้นอย่างเงี้ย เอาขึ้น เดี๋ยวไปลองไปถามช่างดูว่า อาการแบบเนี้ยเสียที่บานหน้าขวาอย่างเดียวนะครับบานหน้าขวาด้านคนขับ กดแบบ เลือกระดับเองไม่ได้กดนิดเดียวนะกดนิดเดียวไม่ได้แต่ถ้ากดสุด กดสุด กดสุด กดสุดก็ไม่ได้ ไปแล้วคราวนี้ไปจริงแล้ว อันนี้ได้ อันนี้เลือกระดับได้หมดมีอันนี้อันเดียวไม่ได้ ไม่ลงแล้วคันนี้เอาลง อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะว่า ตัวผมเองจะต้องไปที่ตึกจอดรถแล้วต้องเปิดกระจกเพื่อรับบัตรจอดรถอะไรพวกนี้ปัญหาใหญ่มาก ปัญหาใหญ่นะ <laughs> ดำเนินชีวิตมาก เดี๋ยวเอารถเข้าศูนย์แล้วดูนะครับว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาของเขาเป็นยังไงหรือว่ามันไม่ได้เสียมันเป็นกลไกอะไรบางอย่างที่ผมไปกดปิดล็อกมันเอาไว้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นไงแต่คาดว่าคงถ่ายวิดีโอในเขตพื้นที่ของศูนย์บริการไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าให้ฟังว่า ผลคำตอบการแก้ไขมันทำอะไรทำยังไงแล้วเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมตอนนี้รถผมยังไม่ถึง3ปีนะอยู่ในช่วงระยะประกันดูที่ว่าการบริการของเขาจะออกมาแนวไหนนะครับโอเคไป เอาละครับ ไปซ่อมมาจนเสร็จนะครับจากวันที่ถ่ายวิดีโอครั้งแรกที่บอกว่ากระจกเลื่อนไม่ได้ จนกระทั่งวันนี้ผมใช้เวลาประมาณ2เดือน ใช้เวลาประมาณ2เดือนในการแก้ไขปัญหาให้มันเสร็จสิ้นแต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันเสร็จสิ้นไหมเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในระหว่าง2เดือนนี้นะครับจากวันที่ผมถ่ายวิดีโอครั้งแรกที่ผมบอกผมจะเข้าศูนย์บริการในการเปลี่ยนสวิตช์กระจกหรือว่าซ่อมกระจกที่มันกดสวิตช์แล้วมันไม่เลื่อนขึ้นไม่เลื่อนลง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลายขั้นตอนเป็นบทเรียนกับคนที่ใช้รถ Toyota Corolla Cross ดีทีเดียวดีทีเดียวมาจะเล่าให้ฟังครับ ที่ไปที่มาก็คือ กระจกผมเนี่ย มันเลื่อนขึ้นลงไม่ได้ เลื่อนขึ้นลงไม่ได้เดิมนี่ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยติดเครื่องก็ร้อน ไม่ได้เลยแล้ว มันเริ่มใช้ได้ในบางครั้งนะในบางครั้ง บางครั้งมันเลื่อนขึ้นลงบางครั้งมันเลื่อนไม่ได้ แต่ไอ้ที่บอกว่ากดไปนิดเดียวแล้วกระจกขยับพอเราปล่อยนิ้วกระจกหยุดกดขยับปล่อยนิ้ว กระจกจะหยุดหรือว่าจะดึงขึ้นมานิดนึงไอ้ที่ดึงนิดเดียวหรือว่ากดนิดเดียว เสียเลยครับอันนี้เสียเลยนี่คืออาการเดิมเขาเลยนะแต่ถ้ากดลงสุดแบบออโต้ขึ้นสุดลงสุดเนี่ย ได้ในบางครั้ง ก็มาเข้าศูนย์บริการเขาก็บริการอย่างดีเขาบอกว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยเพราะรถอยู่ในระยะประกัน อยู่ในระยะประกันอ๋อโอเคค่อยสบายใจหน่อยช่างรื้อออกมาไอ้ผมไม่ได้เข้าไปชมในตอนที่เขารื้อว่าเขามีขั้นตอนกระบวนการอะไรยังไงผมไม่ได้เข้าไปดูก็ได้รับคำบอกเล่าจาก พนักงาน ที่คอยรับเรื่องเราตอนที่เราไปติดต่อนะเขาก็รับความมาจากช่างมา เอาโอเคไม่ได้งั้นไม่ได้อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว ช่างเขาก็มาคุยกับเราหัวหน้าช่างเขาก็มาคุยกับเราว่าพี่ครับ ของพี่เนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขการประกันนะครับเอาแล้วไงกู <laughs> ไม่เข้าเงื่อนไขการประกันก็เอาแล้วไงรู้สึกตื่นเต้นตกใจแล้วงานนี้เสียตังค์ชัวร์เลยสรุปว่า บ้านผมอะ ช่วงที่มันเกิดปัญหาก็คือน้ำฝนมันเยอะ ไม่ใช่น้ำฝนเข้าอย่าเพิ่งตกใจ ฝนมันเยอะและน้ำมันขึ้นนะครับในช่วงเดือน สิงหากันยา น้ำมันขึ้น ก็เลยเป็นเหตุทำให้รังมดแถวบ้านผมมันอพยพขึ้น แล้วบ้านผมอ่ะมีบ่อน้ำมี ลำคลองมีต้นไม้อารมณ์เหมือนแบบ ชายนา บ้านผมมีนาอยู่ แล้วมดมันอพยพมาแล้วผมไปจอดรถ กลางคืนกลางวันอะไรเงี้ย มันคิดว่าที่เนี่ยปลอดภัยสำหรับมันมันก็ย้ายเข้ามาอยู่ในรถผม บ้านอื่นมีหนูเข้าบ้านผมมดเข้าแต่มันเข้าไปอยู่ในตรงสวิตช์กดปิดกดเปิดสวิตช์กดปิดกดเปิดของกระจกด้านหน้าขวาด้านคนขับอะนะด้านคนขับ ก็เลยเป็นเหตุให้สวิตช์ผมเสียไอ้อันนี้แหละครับไม่เข้าเงื่อนไขการประกันของการประกันชิ้นส่วนรถยนต์ใน3ปีแรกไม่เข้า แล้วทำไงอะ ช่างบอกว่าต้องล้างครับล้างทำไงหรอก็คือถอดชิ้นส่วนออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยกระบวนการในการล้างแผงวงจรแผงโน้นนี่นั่นแล้วก็ประกอบกับที่เดิม โอเค ทำครับ แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับพี่ถ้าหากว่าพี่ทำอย่างนี้แล้วมันจะมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ500 560 570บวกด้วยภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะเกือบ600 บาทอะเกือบ600 บาท โอเคทำครับ ทำครับ ก็ตกลงทำเรียบร้อย ไปรับรถก็มาลองกด รับรถลองกดเลื่อนลงเลื่อนขึ้น กดนิดเดียวโอเคดึงขึ้นนิดเดียวโอเค ขยับ4บานโอเคผ่าน รับรถออกจากศูนย์ ตกเย็นขับรถออกมารับแฟน ตกเย็นขับรถมารับแฟน เลื่อนไม่ได้อีกแล้วชิบหายแล้ว พูดคำหยาบ แย่แล้วก็คือเสียไปเมื่อกี้นะสตางค์กูเสียไปแล้ว แล้วทำไมกูไม่เปลี่ยนเลยวะ <laughs> ก็โทรประสานศูนย์1268เขาก็บริการอย่างดีมากโอเคค่ะหนูรับเรื่องแล้วค่ะให้พี่นำรถเข้าในวันนี้วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดูแลแก้ไขให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าเสียค่าใช้จ่ายไปแล้วไอ้500-600 บาทนั่นแหละก็คืออยู่ในช่วงของการประกันในการซ่อมแซม ก็เอารถเข้ามาครับ ก็ล้างใหม่อีกรอบครับ ล้างใหม่อีกรอบ หายเว้ย เอาโอเคกูก็โล่งใจแล้วคราวนี้หายไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มจ่ายแค่นั้นจบ เฮ้ยเหมือนเดิม ผมว่าไอ้น้ำยาตัวนี้มันเป็นตัวช่วยที่ทำให้มันเกิดการทำงานที่สมบูรณ์แบบพอมันแห้งก็ทิ้งระยะมันแห้งแล้วมันจะ ไม่ติดอีก <laughs> มันจะไม่ติดอีกผมว่าไอ้น้ำไอ้อะไรบางอย่างที่เขาทำเนี่ยแหละผมไม่รู้ผมไม่เห็นผมไม่เข้าใจในหลักการในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ช่างนะครับแต่ผม พอจะสรุปได้ว่า แก้ไม่หายสรุปว่าแก้ไม่หาย ก็โทรติดต่อประสานมาอีกเขาบอกว่านัดเข้ามาใหม่ โอ้โหผมรู้สึกเครียดมากมันเสียเวลา <laughs> เสียตังค์ก็ยังพอยอมรับได้ในการทำมาหากินในการหมุนเงินกลับมาใหม่แต่ว่ามันเสียเวลาที่จะต้องวนเข้าศูนย์3รอบแล้วนะ3รอบแล้วนะมันไม่เสร็จอะมันไม่เสร็จมันก็รู้สึกแบบ ถามราคารอบนี้เข้าไปถามราคาเลยว่าถ้าเปลี่ยนชิ้นใหม่ราคาเท่าไหร่ขี้เกียจวุ่นวายแล้วผมว่า มันน่าจะเป็นปัญหาแล้วผมว่ามันไม่ใช่การประกันหรอกก็คือผมจะซื้อเปลี่ยนชิ้นใหม่เลยแต่ปัญหาจะตัดใจซื้อชิ้นใหม่เลยก็มาเปลี่ยนตัดสินใจ ถามราคาแล้วเช็คราคาแล้วเดี๋ยวดูใบราคา ชิ้นงานราคา 1,600 บาทพร้อมกับค่าติดตั้งอีก110 บาท 1,000 กับอีก 1,600 แล้วก็อีก110 บาท บวกมีภาษีมูลค่าเพิ่มไหม บวกภาษีมูลค่าเพิ่มอีก119 บาท รวมเบ็ดเสร็จแล้ว 1,829 บาท 1,829 บาทรวมกับไอ้ค่าครั้งแรกอีก500-600 บาท500-600 บาทสวิตช์กูแพงกว่าใครเพื่อนเลยว่ะสวิตช์กูแพงกว่าใครเพื่อนเลยเป็นบทเรียนเลยนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องสวิตช์นะครับ สวิตช์อันนี้ผมขอยืนยันเฉพาะไอ้เจ้ารถ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ 1.8 Sport เพราะผมใช้รุ่นนี้รุ่นอื่นผมไม่การันตีว่ามันได้ตามนี้เป็นแบบนี้ลักษณะแก้ไขปัญหาเหมือนกันไหมแต่ใครจะอนุโลมว่ามันแก้ปัญหาเหมือนกันได้ก็อนุโลมกันไปสรุป เปลี่ยนชิ้นใหม่ครับ นัดหมายสั่งซื้ออะไหล่โห คอสเพิ่งเปิดตัวได้ปีกว่าๆอะไหล่ชิ้นนี้ มีน้อย <laughs> มีน้อยคอยอีกครับ พี่น้องเอ้ย ผมต้องทนเปิดประตู เพื่อจะไปรับบัตรจอดรถ2 เดือน <laughs> 2 เดือน ชีวิต ไม่ได้สะดวกสบายเลยโอ้แล้วผมต้องเช้ากับเย็นเช้ากับเย็น แล้วก็ติดต่อประสานงานอะไรบางอย่างอีกที่จะต้องเปิดประตูรถเพื่อจะแทนที่จะเปิดกระจกรถ เพราะนั้นเพื่อนๆครับเป็นบทเรียนเลยนะใครที่ซื้อ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ 1.8 Sport แล้วสวิตช์กระจกเสียผมแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยครับไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้างโอ้โหชีวิต แล้วปัญหาใหญ่ครับ ผมมา รู้ในตอนรับรถอีกครั้งหนึ่งว่าปัญหาอีกข้อหนึ่งผมมารับรถผมถามว่าชิ้นอะไรเนี่ยการประกันเป็นยังไงครับ นี่ครับประกันสำคัญมากครับสำคัญมากเรื่องนี้ที่เพื่อนๆน่าจะเก็บไว้เป็นบทเรียนสุดๆเลย ชิ้นนี้อะไหล่ของชิ้นนี้นะไม่ใช่ทั้งคันนะเฉพาะชิ้นนี้นะครับการประกัน3ปีตัดขาดปุ๊บเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็น1ปี 20,000 โลด้วยใบประกันของใบเสร็จอันนี้เท่านั้นรถผมซื้อมาปีหนึ่ง ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งนะแล้วยังเหลืออีก2ปีใช่ไหม ยังเหลืออีก2ปีในการอะไหล่ชิ้นนี้ในที่จะมีประกันนะ ประกัน ขาด ประกันขาดเหลือประกันใบนี้ใบเดียวคือ1ปีและอีก 20,000 โลไอ้สวิตช์กระจกนี้ไม่อยู่ครอบคลุม3ปีของผมรถซื้อมา1ปีแล้วผมเปลี่ยนอะไหล่วันนี้ ไปได้อีก1ปีเท่ากับว่าอะไหล่ชิ้นนี้ผมมีอายุประกันแค่2ปี ข้อมูลนี้จริงหรือไม่ผมไม่มั่นใจแต่จากที่ถามข้อมูลช่าง ข้อมูลพนักงานต้อนรับเมื่อสักครู่นี้ก็คืออะไหล่ชิ้นนี้เปลี่ยนการประกันใหม่เป็นการประกัน1ปีหลังจากวันที่ติดตั้งใบเพราะนั้นรถผมซื้อมาได้ปีหนึ่งเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นนี้ก็ยังอยู่อีกปีหนึ่งส่วนอีกปีหนึ่งประกันชิ้นอื่นยังอยู่แต่ไอชิ้นที่ผมเปลี่ยนใหม่ประกันหมด และถ้าผมไม่บอกโตโยต้าสมมุตินะ ผมไม่บอกโตโยต้าผมไปร้านอะไหล่ ผมไปซื้ออะไหล่ชิ้นนี้มา แล้วผมไปให้ช่างเขาเปลี่ยนแล้วผมไม่บอกโตโยต้า ประกันผมจะอยู่3ปีเหมือนเดิมไหม น่าคิดไหม น่าคิดไหมเฮ้ยนี่ผมซื้อของโตโยต้าผมจ่ายค่าแรงผมจ่ายภาษีผมจ่ายตามเงื่อนไขของโตโยต้าเพราะเกรงว่าประกันจะหมด เกรงว่าประกันจะไม่ได้ผมเสีย500-600 บาทตีซะ600 บาทรอบแรกรอบ2อีก 1,829 บาท สรุปผมเสียไป 2,000 กว่าบาทแต่ประกันหมด งง <laughs> งงตัวเอง นี่ชิ้นงานอะไรชิ้นงานอะไรเขาเปลี่ยนมา เพื่อนๆลองเอาข้อมูลจากที่เพื่อนๆฟังผมแล้วเพื่อนๆไปลองคิดเปรียบเทียบดูนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้วิธีการไหนแต่วิธีการของผม ผลประโยชน์เหลือน้อยลงอันนี้คือชิ้นส่วนที่เขาเปลี่ยนออกมาแล้วก็เอามาคืนให้กับผมนะครับ คือไอ้เจ้าสวิตช์อันเนี้ยที่มันเสียอันนี้อันเดียวเสียฝั่งขวากระจกขวาอันอื่นใช้ได้หมดเลยอันนี้เสียแต่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดตรงนี้นะครับแรกเริ่มนาทีเนี่ยเขาใช้วิธีการรื้อออกมาแล้วก็ทำความสะอาดในแผงวงจรเนี่ยถอดออกมาแล้วมันจะเห็นรังมดอยู่ในนี้มีรังมดผมไม่รู้ว่ามีช่องเข้าไหม มีช่องให้มดเข้าไหม ไม่มั่นใจอะมองไม่เห็นน่าจะมีช่องให้มดเข้ามดเข้าไปทำรังอันนี้ช่างถ่ายภาพ มดกับแผงวงจรมาให้ผมดู ก็ตอนแรกก็ยอมรับเงื่อนไขว่ามันผิดเงื่อนไขการประกัน ก็ เอาไว้เป็นบทเรียน เอาไว้เป็นวิทยาทานเอาไว้เป็น ค่าโง่แทนคนอื่นแล้วกัน <laughs> โอ้คำนี้เอาเป็นค่าโง่แทนคนอื่นนะผมหมดไป 2,000 กว่าบาทกับสวิตช์ตัวหนึ่ง แล้วผลสุดท้ายก็คือประกันตัวนี้ผมอยู่ไม่ครบ3ปีนะครับแต่ชิ้นอื่นไม่เกี่ยวนะชิ้นอื่นประกันชิ้นอื่นเหมือนช่างเหมือนพนักงานต้อนรับเขาบอกว่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมเฉพาะไอ้เจ้าชิ้นนี้เท่านั้นที่ประกันขาดชิ้นนี้เท่านั้นที่ประกันขาดแล้วประกันจะอยู่กับ ใบเสร็จอันนี้ที่ผมเปลี่ยนชิ้นใหม่นะครับประกันจะอยู่อีก1ปีหรืออีก 20,000 โลนะถ้าตัวนี้เสียภายใน1ปีโอเคเอาใบเสร็จมาคุยกับเขาก็คงจะได้การประกันในการเปลี่ยนชิ้นใหม่หรือว่าซ่อมแซมอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าหากว่าต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่จริงๆ หลังจากอีก 20,000 โลหรืออีก1ปีจากวันนี้เป็นต้นไปเท่ากับว่าผมต้อง ไง ซื้อเองครับ <laughs> ทั้งที่ประกันรถยนต์ของผมมี3ปีแต่รถผมครบ2ปีไอ้ชิ้นนี้ประกันขาด ทอดถอนหัวใจ จริงๆเลย <laughs> ก็เป็นว่า อันนี้ถือว่าเป็นงานซื้อวิชาให้กับทุกคนแล้วกันใครที่ดูวิดีโอนี้จะได้รู้ และเข้าใจในหลักการของการบริหารจัดการของ Toyota เขานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากเจอเสียตังค์อย่างผมก็ เอารถ ไปจอด เหมือนสมัยก่อนอะที่เราไม่อยากให้มดขึ้นอาหารอะเราก็ต้องทำจานใส่น้ำแล้วเอาอาหารไปวางบนน้ำคุณต้องหาที่จอดรถแบบที่มีน้ำแล้วเอารถวิ่งรถขึ้นไปจอดตรงที่มีน้ำมดจะได้ไม่ขึ้นในตัวแผงวงจรของรถคุณ คิดมากไปปะเนี่ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นข้อดี จะได้เป็นความรู้จะได้เป็นวิทยาทานเพราะฉะนั้น ของใครเสีย อันนี้เป็นแนะนำนะแนะนำเลยนะ คุณดูอะไหล่ part แล้วคุณไปซื้อร้านอะไหล่ยนต์แล้วคุณหาช่างเปลี่ยนหรือคุณเปลี่ยนเองผมว่าเปลี่ยนเองก็ไม่ยากหรอกเปลี่ยนเองก็ไม่ยากผมดูจากใน YouTube แล้วก็มีคนถอดมีคนรื้ออยู่ก็เลียนแบบเข้ามาแล้วก็ถอดรื้อแล้วก็เปลี่ยน ก็ประกันน่าจะอยู่นะ <laughs> ประกันน่าจะอยู่เหมือนเดิม แต่วันนี้ของผม ลงเนี่ยมันมีใบเสร็จแล้วมันมีหลักฐานการซ่อมแล้วแน่นอนครับประกันของผมหมดแล้วครับเหลืออีกปีหนึ่งเหลือปีหนึ่งยังไม่หมด อ่ะ ก็ถือว่า เป็นบทเรียนแล้วกันนี่ยังนึกน้อยใจอยู่เลยเนี่ย มดตัวน้อยๆทำให้ฉันเสียตังค์ไป 2,000 กว่าบาท เสียตังค์ 2,000 กว่าบาทกับไอ้มดตัวน้อยๆอ่ะโอเคครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมมาตั้งนานนะครับก็ เอาไว้เป็นวิทยาทานความรู้อย่าลืมนะครับให้กำลังใจผมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามโฆษณาให้ผมด้วยนะครับว่าผมทำวิดีโอแนะนำความรู้ทางด้านการใช้รถยนต์หรือว่าการท่องเที่ยวแล้วก็แต่แล้วก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับ การทำเครื่องดื่มนะผมประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าขายน้ำกาแฟชานมนะครับอยู่ที่ตลาดน้ำบางคูรัฐใครพร้อมใครมีโอกาสใครผ่านไปแถวนั้นก็แวะไปเยี่ยมไปชมไปชิมไปอุดหนุนผมได้นะครับร้านกาแฟชานมคนนนท์ครับโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ ไปนั่งเศร้าเสียตังค์